ก็สวัสดีลูกค้าครับผมสวัสดี เอฟ ซี จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามานำเสนอเป็น โซนๆครับวันนี้พามาชมอ่าพวกรถ อ่าโฟวินครับผม ก็ อ่ะเปิดหัวคันแรกเลย คันแรกก็จะเป็นอ่าเจ้า คาคาริเบียนครับ
คาริเบียน
รถรถคาริเบียนครับ ก็คันนี้วางเครื่องมาแล้วครับ
อันนี้เราก็ ถัดมาจากหน้าร้านนะครับก็จะเริ่มเข้ามา ข้างในร้านแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นหน้าออฟฟิศของพี่จ่านะครับ
ก็คันนี้วางเครื่องมาแล้วมีเครื่องมีกล่อง
เครื่องอะไรครับพี่ตัวนี้
เครื่องนี้ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันเลย
เครื่องดีเซลเหรอ
เครื่องเบนซินครับ
อ๋อเป็นเครื่องเบนซิน
ใช่
แต่ว่าไม่ใช่เครื่องเดิม
เครื่อง ใช่
เปลี่ยนเครื่องแล้ว
ก็ ถึงเครื่องแล้วยกสูง ก็มีทับแข้งมีอะไรแต่งก็พอ พอมีครับ ก็พร้อมเล่นครับคันนี้ก็ถังน้ำมันถังระยะไม่ด้านหลังหมดละ ภาษีเต็มครับ
อันนี้อะไรท่อไอเสียเหรอ
ไฟเสียครับผม ไฟเสีย
อันนี้พี่ซื้อมาขับเองหรือว่าเอามาขาย
ก็อันนี้เอาขายเลยครับจอด ใช้จอดขายครับก็
มีแอร์ด้วยเหรอ
อ่า ไม่มีนะคันนี้
ไม่มี
นี่ ก็ติดได้ขับได้ครับก็ ภาษีหกเอกสารก็ครบโอนเหมือนเดิมครับก็เปิดราคาที่เก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้า
ใช่
สี่ล้อขับปกติไหมครับ
เก้าเก้า ขับขับโฟวินปกติครับ
ขับเคลื่อนปกติ
ใช่ครับ
โอเค
ขับเคลื่อนปกติ
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
ใช่ครับ ก็ถัดมาอีกคันหนึ่งก็จะเป็นอ่ารถ อ่า ที เอฟ อาร์ ครับ
ที เอฟ อาร์
ขับคันนี้วางคานวางคานมาครับผม เครื่องสองพันห้าวางคานมา
เป็นเครื่องเดิมเหรอพี่หรือยังไง
เครื่องเดิมครับเครื่องเดิม
ตัวนี้เครื่องเดิม
เครื่องไดเรกสองพันห้าครับเทอร์โบ
ขับ สี่
ขับสี่ครับ ก็คันนี้เป็นคอยสปริงครับโช้คสปริง มีซับแข็งมีโช้คมีซับแข็งมาละคันนี้ ก็แอร์เย็นครับคันนี้ คันนี้ภาษีเต็มนะคันนี้
แอร์เย็น
ภาษีเต็ม
กระบะครับ
ครับก็ เปิดราคาไว้สองแสนครับ
สองแสนบาท
ใช่ สองแสนบาท
คันนี้แอร์เย็น
แอร์เย็นครับแอร์เย็น
ได้ไปลองที่ไหนมาบ้างไหม
ก็มีขี่เล่นเรื่อยๆ
ขี่เล่นเนาะ
ครับขี่เล่น
ไป ขึ้นเขาอะไรเงี้ย
ยังไม่มีเลยครับยังไม่มีโปรแกรมเลย ก็
สองแสนเนาะ
สองแสนครับ มีการขายครับเนี่ยอันนี้อันนี้หมื่นแปด
หมื่นแปด
ใช่
ขี่ได้เลย
ขี่ได้เลย จอด
มอเตอร์ไซค์รู้สึกว่าไม่เห็นแล้ว
เอ๊ะ พอไซส์หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ใช่
หยุดขายอีกแล้ว
ใช่ครับ อันนี้เป็น อ่าวางคานแข็งมาครับอันนี้ลงเล่มเรียบร้อยครับก็เป็นเจ้ามิตซูสตาร่าครับ
สตราดา
เครื่องซีรีส์ห้าหกครับผม
ซี ดี ห้าหก
ซีรีส์ห้าหกสองพันห้า ก็วางวางคานมาแล้วเรียบร้อย มีวินหน้า วินวินเชือกหมื่นสองพันห้าร้อยปอนด์
บินหน้า
ครับ กระบะก็ตัดกระบะมาแล้วเรียบร้อยครับเป็นกระบะเปิดสามทาง ครับ ก็พร้อมลุยพร้อมเล่นกันครับคุณพวกนี้ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะจอดซะส่วนใหญ่ว่าโฟวิน มีในบ้านมีเกือบเป็นสิบคันครับโฟวิน
คันนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เคยเปิดราคาที่สองแสนสองหมื่นครับ
สองแสนสองหมื่น
ครับผม
แอร์เย็นไหมคันนี้
นี้ต้องเก็บแอร์น่าจะไม่เย็นครับคันนี้
คันนี้สวย
ครับ
เนียนๆเลยครับ
ก่อนหน้าจะเป็น หน้าก็อีกอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นเป็นรถแข่งครับใช่แต่คันแดง
คันนี้ คันแดงเนี่ยเนาะ
เป็นรถแข่งที่ อ่าปลดเกษียณนะครับยังยังยังไม่ได้อ่าไม่ไม่ได้ใช้แข่งละก็ อันนี้เพิ่งออกมาครับกำลังจะล้าง ออกมาให้น้องล้างครับ
วีโก้
ก็เป็นรถแข่งเจ้าวีโก้ครับผม
มันมีทะเบียนมีอะไรไหม
มีครบครับเนี่ยทะเบียน
เราไปขับบนถนนได้
ใช่บนถนนได้
อ๋อ
เรียบร้อย
ทะเบียนเต็ม
ครับทะเบียนหกเจ็ด ก็เครื่องเรียบร้อยครับ
เครื่องดีแม็ก
เครื่องดีแม็กครับ
แต่ว่ารถวีโก้เนาะ
ใช่รถรถรถวีโก้
คันนี้เท่าไหร่ครับ
ก็คันนี้เปิดราคาที่แสนแปดครับ
แสนแปด
ใช่ เอกสารครบถูกต้องตามกฎหมายครับผม
ขับ
ครับ
ท้องถนนได้ครับ
ใช่
มันยังเร็วเร็วอยู่ไหม
ก็ยังยังยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ยังหวดได้อยู่ครับผม
ได้อยู่นะ
ก็ถัดมาอีกคันนึง
แสนแปด
ถัดมาคันนี้ก็จะเป็นอ่า
อันนี้เหรอ
จะเป็นอ่า ดีแม็ก
ดีแม็ก
ดีแม็กนี่ก็จะเป็นอ่า เครื่องสามพันครับโฟวิน
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
กับเครื่องสี่ล้อครับคันนี้ คันนี้รถใช้งานปกติครับ
สองพันห้าหรือสามพัน
อ่าสามพันครับเครื่องสามพันใช่
สามพัน อ๋อ
วางเครื่องเอาใหม่
โอวางเครื่องใหม่
ใช่วางเครื่องใหม่เครื่องเครื่องสามพัน
ผมเห็นตรงนี้นึกว่าสองพันห้า แต่เขาก็แต่งสไตล์ ออฟโรด
ก็สไตล์รถครับมีชุดแต่งหน้าหลัง
สวย
ก็คันนี้รถใช้งานปกติครับใช้ตามชีวิตประจำวัน ก็มีวินหน้าหนึ่งตัว
บินหน้า
ครับผม ก็ เปิดราคาที่แสนเก้าครับคันนี้
แสนเก้า
ครับเขารับแลกทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ
แสนเก้า แลกเปลี่ยนตีเทิร์น
แลกเปลี่ยนที่เทิร์นเหมือนเดิม
เอารถมาแลกได้นะครับ
ครับ
มาตีเทิร์นได้
ก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นคันสุดท้ายก็จะเป็นอ่าสไลด์ครับผม
คันนี้เนาะ
ครับสไลด์เป็นสไลด์ดีแม็กครับ
สไลด์เรือกี่คันพี่ตอนนี้
สไลด์เหลือหนึ่งคันครับขายหมดละใช่
แล้วคันนี้เหรอ รอบที่แล้วมี
มีสีขาวสีแดง
ไออะไรนะ มาด้าแล้ว
ไปแล้วครับขายแล้ว
มาด้าไปแล้วแล้วก็อีกคันหนึ่ง
ใช่ ไปหมดแล้วครับ
ไปแล้ว
เหลือคันเดียว
เหลือคันเดียวครับสไลด์
ใช่ ก็ คันนี้เปิดราคาที่ สองแสนเจ็ดครับผม
สองแสนเจ็ด
ครับ ก็ยังไม่ได้ลงเล่มนะครับ แต่ใช้งานปกติ ก็ใช้อยู่ครับ อันนี้พอดี เครื่องติดอะไรติดปกติ
รถกระบะสไลด์นะครับ
ใช่
มันขึ้นได้กี่ตันพี่ตัวนี้บรรทุกได้กี่ตัน
สองตันครับ
สองตัน
ใช่
นี่ครับ
ถ้าใดสนใจก็โทรสอบถามไปที่ ศูนย์แปดสอง ครับ สี่ห้าแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดหก ครับผม หรือมาดูที่ร้านได้ครับ ร้านอยู่ตั้งอยู่เส้นถนนบุรีรัมย์นางรองครับ ก่อนเข้าบุรีรัมย์สิบห้าโลครับ หลักกิโลเมตรที่สิบห้า ก็ขอบคุณลูกค้าครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ขอบคุณครับ